สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะมื้อนี้พ้อกันอยู่ทางนี่ละค่ะข้างเราคือเก่า
อ๋อค่ะ
<laughs> ข้างเราคาเฟ่คือเก่าค่ะ
ร้านขนมซาวค่ะ
อยู่กับเจ้อ้วนกับป้าอุเหมือนเดิมค่ะมาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาพากันเฮ็ดหยัง
ร้านขนมซาค่ะ
ไอ้ป้าอุเนาะค่ะป้าอุ
อ่า
ไอ้ ฟ้าวว่าซั่นค่ะฟ้าวมาหาหมู่เนาะค่ะ
ไปเล่น หัวลูกปีที่ปุ่นแล้วค่ะถ้าออกมาจากอำเภอ
ไปเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นพากันเฮ็ดหยังค่ะ จ้ามื้อนี้เฮาก็ มาพ้อกับเจ้อ้วนคือเก่าค่ะ เจ้อ้วนป้าอุ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้าอุตุสุตะสะ
ผู้บ่าวเคอรีโทรหาค่ะ
<laughs>
<laughs> โทรอีวัดมือ
มื้อนี้เพิ่นโทรหาเจ้อ้วนค่ะว่ามาซอยแหน่
เออ
จักซอยหยังค่ะพี่น้อง
มาไล่หลายหลาย
ปะอูปวดหัวเฮ็ดบ่ไหว
มาไล่ ป้าอุ ป้าอุนี่มีหน้าที่เนาะค่ะมีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องการ ทำมาลัยให้คู่จิ้นเนาะค่ะส่วนหนึ่งก็สิเป็น ทางทีมงานเฮาเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้า
แล้วก็แต่ว่าทางป้าอูเพิ่นนี่ ก็มีหลายเติบค่ะ จักพวงอุ ที่แล้วเป็นช่อดอกไม้ก็มีแม่นบ่
อ๋อ
เป็นช่อดอกไม้ก็หลายค่ะแล้วก็ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวงประมาณนี้เนาะค่ะป้าอูว่าเอาแบบง่ายๆตอนนี้ปวดหัวแล้วว่าซั่นค่ะ
อัน
นี่ค่ะแบบนี้ก็มีค่ะอุ้ยมือป้ารุ่นแม่ นี่ค่ะ
<laughs> มือว่าเพิ่นเข้าใจมือชงชา
อัน นี่ค่ะ แบบนี้ก็มีน่ารักน่ารักค่ะ
อ่ะสมองปะอูบ่ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้ป้าอูว่าเบอร์แล้วว่าซั่นค่ะ
เบลอสมองไม่ไปแล้ว
เฮ็ดอยู่ 2-3 มื้อแล้วเนาะค่ะแล้วก็ มื้อวานนี่เนาะเพิ่นก็ให้เป็นมาลัยบ่มาลัยเงินเนาะมาลัยทองบ่
กระจอกอันเดียวนี่ละเนี่ย
<laughs> ค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ ให้เป็นของขวัญเนาะค่ะให้น้องไปเลือกเองเนาะค่ะให้น้องไปเลือกเองป้าอูเป็นผู้พาไป
เลือกเองค่ะน้องเคต้องเลือกเองค่ะเลือกให้บ่ได้
บ่ถูกใจเพิ่น
บ่
บ่
แม่นบ่
ถูกใจคือเพิ่นบ่นี่บ่ใส่บ่เอาโลด
ถูกใจเพิ่นก็บ่ใส่
มันจั่งสิบ่ได้ เสียเงินแบบว่าไปเปลี่ยนใหม่ไปอันนี้
ไปเปลี่ยนไปอันนี้เนาะเอาน้องไป
แม่นค่ะ
ไปนั่งตากแดดแม่นบ่นี่
เลือกเองเลย แม่น
แดดจักหน่อยแดดแฮงหลายเติบ จักหน่อยนี่สิ
ไปเด้อเจ๊อ้วนเอาไปมอบเด้อเจ้ามื้อแลง
อ้าย
เขาคือสิไปบ่ได้
เจ้าสิบ่ได้
เพราะว่า
ดอก
มาบ่
ตอนเขาแลงนี่ป้าลุงกับเจ้อ้วนว่าจะขอลาจักไร่เนาะค่ะเพราะว่าป้ารุ่นเองเนาะค่ะไป
ขอลาจักไหลหนึ่ง
ฉีดยามาก็รู้สึกว่าสภาพร่างกายบ่ไหวปานใดนะคะ
หนูเลี้ยวลงเลยก็ได้ เพียงคอแล้วกัน
เอาซ้ำกันแม่นบ่
อ่า
สองป้าเพิ่นก็จะพากัน <laughs> คือบ่จุ่มใส่กันซั่นค่ะคุณนาย
ดีเนี่ย เอาแม่เก็บอยู่บัดนี้
ถูกทางบ่คะเย็บข่อยเย็บโลด อันเดียวเย็บคู่เดียวเลย
หืม
ก็เย็บสองอันนะแม่ข่อยอยู่ไสบัด
แม็กไหม
เอา
โอ๊
ถามหาแม็กเด้
ยสมองเขาบ่ไปเลย
อันนี้ปั๊บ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 อยู่ค่ะ แต่ว่า กะหาบ่เจออีกแล้วค่ะ
หาบ่เห็น
ข่อยหนักหัวล่ะ
มื้อนี้ขาดป้าแจ๋วค่ะป้าแจ๋วพาน้องนาริตาไปหาแม่แพ้วแม่นบ่
อะ ถูกทางมัน
บ่หันเห็นไลฟ์สดอยู่
ไปบ้านลุงเคน
ฮะ
ไปทำบุญบ้านลุงเคน
นี่เด้
ทางใดทางอิหยัง
อ๋อเอานาริตามาไว้นี่แม่นบ่
บ่แม่แพ้ออกมา
อ๋อ
สิมาเอาหลาน
สิมาเอาหลาน
หลานอยู่นี่อยู่นี่
แม่นอยู่เห็นเพิ่นไลฟ์สดกับแม่เพิ่นอยู่ มื้อนี้เฮาบ่ได้พากันเฮ็ดเมนูกินเนาะค่ะมื้อนี้เฮ็ดมาลัยเอาหิวอยู่เด้ว่าซั่น
หิวอยู่ได้หิวตำบักหุ่ง ตำขามบ่เอ็ดกิน
ไม่เอา ส่วนว่ามื้อนี้บ่มีเมนูกินว่าซั่นค่ะป้าอูว่าหิวแล้วว่าซั่นค่ะ
ป้ารุณเด้อไปมอบมื้อแลง
โอ้ยบ่ล่ะเนาะ
อันนี้ยังขอลาอยู่นี่ติ
ขอลา
เอ้า หนักหัวแหม
แสดงว่าทีมป้าๆนี่บ่ความดันขึ้นบ่มีแต่ผู้กินเก่งๆหลาย
บ่เฮา
ปวดหัวก็ปวดหรือว่าเราพักผ่อน
อันมันพักผ่อนบ่เพียงพอ
เออใช่ไหมพักผ่อนไม่เพียงพอ
พักผ่อนบ่เพียงพอ
เพราะว่า
ขนาดป้าอู้นี่บ่ได้ไปกรีดยางนำหมู่เดะค่ะยังว่าพักผ่อนบ่เพียงพอ
ป้าอูนอนตี 1ซุมื้อ
เฮ็ดหยัง
เบิ่งบอล
ลางมื้อใดบอลดึกๆก็ลุกมาเบิ่งบอล
นั่นล่ะค่ะ
ป้าอ้วนนี่ก็
จั่งท่าเบิ่งค่ะว่า
กรีดยาง
ป้าอู้นี่สิได้ ไอ้มาลัยจักพวงเนาะค่ะแล้วก็จักช่อเนาะค่ะเดี๋ยวป้ารุณจะพาไปเบิ่งค่ะนี่ล่ะค่ะป้าอู้ก็โยนให้เจ้อ้วนเบิดล่ะค่ะบาดนี้ บางหันก็ให้ทีมเด็กๆ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ใส่ถุงซอย
ลูกเอวค่ะ
ค่ะ
ลูกเอว
นี่ล่ะค่ะ
น้องไหนติ
โยนให้เจ้อ้วนเบิดแล้ว ป้าอู้สิพาลูกไปซิดเบ็ดว่าซั่นค่ะ
สิป้าเจนอ้วนทีมค่ะ ลูกเอวนั่นน่ะซ้ำนั่นเอวลงทง
จ้า เพิ่นเว้าชวนเพิ่นว่าสิพาไปใส่เบ็ดว่าซั่นเด็กน้อยมันละดีเพิ่นบ่เดี๋ยวอุ๊ยอย่าเอาไปถือหลอดไฟเด้หนู
ค่ะ อย่าเอาไปสอยสายไฟสิลูก คุณล่ะค่ะ
แต่
คลิปใหม่บ่เนี่ย หรือคลิปเก่า
คลิปเดิมต่อจากเมื่อกี้นี่แหละ
เรายังไม่สวัสดีใช่ไหมเจ๊อ้วน
ไม่รู้สวัสดีแล้ว
ตอนไหนวะ
เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะ
งงสวัสดีค่ะ
ป้าอู้เฮ็ ดมาลัยคักหลายมาลัยหลายหลายเนาะค่ะของ
ลืม
ตุ้ยเคสค่ะเพราะว่าบ้านฮักพี่เคเพิ่นกะส่งกำลังแรงใจมาหลายกำลังแรงใจกำลัง
ตุยเคสแฟมิลี่
ทรัพย์เนาะมาให้ค่ะแล้วก็เฮ็ดหลายๆจนเออเหลือล่ะค่ะพี่น้อง
เครื่อง
คุณล่ะค่ะเจ้อ้วนบัด
รอบหน้าป้าอู้พักนะค่ะยังไม่เจ๊อ้วนนี่ละเฮ็ด
มาคิวเจ้อ้วนเนาะค่ะ <laughs> คุณล่ะค่ะ
ยาย
อันนี้
อันมันคือบ่เที่ยงนี่รุ่นแขนดีๆให้มันอันนั้น
อาจจะบ่สวยงามแต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะเนาะค่ะก็คือ
บ่มันโกบเข้ากันนี่ไหมมันโกบเข้า
แม่น
อ๋อมัน
กันนี่ไหม
เพิ่นว่ากบเข้ากัน
อันเฮ็ด
ไม่ใช่ไอ้นี่มันไอ้นี่ไง
เธอต้องติดอันนี้เยอะกว่าเดิม
เทปหลายกว่าเก่าบ่
เธอเฮ็ดกว้างหรือเปล่า บ่เฮาบ่ทันได้ติดอันตรงกลางมันนี่แหมเออ
อ๋อยังตรงกลางเนาะค่ะ
ยังจะ
กับแถวนี้เพิ่นบ่ได้ติดนี่
นี่จ้ะ
เฮาสิใส่ป้ายเอ้า ต้องล่อหัวหันนำบ่ เราไปกับน้องตุ้ยอยู่
นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าที่เป็นช่อดอกไม้เฮาก็เฮ็ดแล้วเฮาก็เก็บไว้แล้วเนาะค่ะ
หัวอาหารลูกก่อน
เก็บไว้แล้ว เก็บไว้หมดแล
ไปตักเอาอาหารเรื่องจากอาหารป่าบ่
้วค่ะ พุ่นล่ะค่ะเบิ่งสมุนค่ะ เบิ่งสมุนสิพากันไปซีดเบ็ดค่ะ ได้เบ็ดผู้ละคันละคันหาวเป็นหาวค่ะ สิได้ปลามาปิ้งจักโตบ่น้อเนาะค่ะ
อันป้าอู้กับปวดหัวนะมันสามพนอนี่ล่ะบ่จ๊ะ
โอ้ยสวัสดีครับอาจารย์
สามพนออันเดียวเป็นใส่เบ็ด
ไปขอหัวอาหารลูก ไอ้ ลูกจานอยู่แถวนั้นไหม เพิ่นสิฮู้สอบหัวอาหารบ่ล่ะ ค่ะ ว่าให้ไปหัวอาหารไปรอป่าเนาะค่ะ
ใช่ล่ะ
พุ่นละค่ะ
ฮัลโหล
ป้าอูเพิ่นป้าอูอยากโชว์ค่ะป้าอูอยากโชว์
เมืองสุดลงทงปะอูเด้อค่ะแม่
ไปรอถงไปหารอทงตัว <laughs> เนี่ยแหละค่ะเพิ่นสิพาลูกไปใส่เบ็ดว่าซั่นค่ะ
เมืองสุดแม่โลดที่ใดบ่ป่า
ปลาสิตื่น
พุ่นละค่ะ
ปลาสิตกใจ
ทำอะไรให้ น้องตุ้ยน้องเคสเนาะค่ะ
เอาไปมือแรง อันนี้มือแรงบ่อน เฮ็ดแล้วเราจักสิเอาไปให้ได้หรือบ่ค่ะจังว่าบอกป้ารุ่นอยู่ สมองคือจังมัน เป็นเบอร์เป็น มีแต่สิวิ่งน่ะ มันเกิดจากหยังเอฟ
จัก พักผ่อนบ่เพียงพอ นอนน้อย
อ้าว
อธิบายให้ด้วยค่ะ FC มันคือจังมันสิวิ่งถ้าติงแน่มันจะวืบแบบอันนี้
คัน ถ้าเป็นป้าแจ๋วเนาะคันสิมีอาการแนวนี้ก็สิว่าสงสัย
ความดันขึ้น
<laughs> สงสัยจะมีข่าวดีนะ
นี่เนาะ
<laughs> แต่ว่าป้าอู้นี่บ่รู้เนาะค่ะ สงสัยจะเบิ่งบอลดึก ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งถ้าเบิ่งว่าเจ้อ้วนเฮ็ดอีก
เอาเด้อสองป่าบาน
พวงที่สองเนาะค่ะ พวงที่สองนี่
ป้าอูจะไปแล้วค่ะ
เป็นตาท่านเป็นตาท่านบ่ค่ะ เป็นตาท่านเหมือนแรงบ่ พุ่นล่ะค่ะก้มหน้าก้มตาค่ะ
ไปนั่งเหมือนบอกที่ไหน
มื้อนี้เจ้อ้วน
มาแล้วบอก
กดดัน
กดดันค่ะ
เจ้าจีหนีเนี่ย
จานเฮ็ดออกมาบ่สวยงามเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเองก็บ่แม่นแบบว่า
อันกล้องงามแน่หนาบ้าน
มืออาชีพหรือว่าไอ้นี่เนาะ
บ่เคยเฮ็ดจ้ะ
จับจูดค่ะ จับจูด
กับมีป้าอูนี่ล่ะสอนว่าหั้น
แต่ว่าสำหรับป้ารุณเองนี่ป้ารุณบ่เป็นค่ะป้ารุณเฮ็ดบ่เป็น
เมืองของงูเนี่ย
แต่ว่าป้ารุณก็สิจุ่มๆใส่ให้โลดแล้วค่ะ
ปลารุ่น เบิ่งให้เพิ่น เบิ่งขึ้นไปล่องโพงปลาอูเนี่ย
ค่ะ เบิ่งเนี่ยล่ะค่ะป้าอุ บัดถ้ากลับมาก็สิว่า ไอ้ ทาครีมหลายปานใดก็บ่ขาวเนาะค่ะ เพราะว่า
เสร็จหรือยังคะ
ไปพากันย่างนำคนกันลูกไป
เอาย่างเอา
ย่างเอา
กูใส่
เดินไปจะถึงไหมลูก พุ่นละค่ะ ไปแล้วค่ะ พากันไปใส่เบ็ดว่าซั่นค่ะ <laughs> นำคนกันยาวๆค่ะ ลูกหลาน <laughs> องครักษ์พร้อม
ถ่ายภาพนิ่งซื่อ
<laughs> นี่แหละค่ะ เจ้อ้วนกับฝีมือเนาะค่ะ ไม่ธรรมดาเลย ค่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดหลายพวงเนาะค่ะ เพราะว่าจะเอาไปมื้ออื่นนำแม่นบ่
แม่นจะเอาไป
ค่ะ จะมีตอนแลงนำแล้วก็มื้ออื่นนำนะคะ
มื้อแลงไล่อยู่เรือนเฮานี่แล้วก็จะได้ไปไล่อยู่อั่น ขอนแก่นอีก
ค่ะ เพราะว่าเราก็
อันนี้ก็บ่ทันได้แล้วเนาะยังแต่ท่าเพิ่นจะปริ้นชื่อมาให้
ก็ยังรอปริ้นชื่อปริ้นหยังมาติดเนาะค่ะ แล้วก็ นี่ล่ะค่ะเราก็ คือว่าล่ะค่ะก็เฮ็ดช่วยกันคือเก่าค่ะ <laughs> เฮ็ดช่วยกันคือเก่าค่ะ
พวกไปไอ้ซื้อเบ็ด
พอดีน้องเคทเองก็ เอาชุดมาปรับมาแก้บั่งหั้นเนาะค่ะ แต่ว่าก็ป้ารุณก็เฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วค่ะเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเงียบเหงาจักหน่อยค่ะเงียบเหงาจักหน่อยเพราะว่าทีมงานเราก็พากันไปแต่งตนแต่งตัวเบิดล่ะค่ะ ทางร้านป้ารุณเองก็เงียบไปเลยค่ะ แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ทันได้มีเสียงเพลงเสียงหยังเนาะค่ะ แล้วก็มื้อแลงก็สิเป็นหน้าที่ของป้าอุ๊เนาะค่ะป้าอุ๊ Channel เพิ่นสิ เอาไปคล้องให้น้องเคทเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ป้ารุณบ่ได้เฮ็ดซอยหมู่ค่ะ แต่ว่าก็แอบเบิ่งหมู่เฮ็ดล่ะค่ะ เบิ่งหมู่เฮ็ดค่ะ เบิ่งไว้เพื่อว่ารอบหน้าหรือว่ารอบใดจั่งซี้ป้ารุณก็จะได้เฮ็ดซอยกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ขอบคุณแม่แม่ FC เนาะค่ะ แล้วก็ มีทั้งคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณเพื่อนเนาะค่ะ หลาย ๆ ที่ให้มาลัยน้ำใจน้องเคทแล้วก็น้องตุ้ยมาเนาะค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้ารุณเอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ